สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมไปชมแมตช์จำลองการแข่งขันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
Will you please welcome
สเปอร์ครับเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Manchester United and Tottenham Hotspur?
เกมคู่นี้เตะกันคืนวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมนะเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับตามวันเวลาประเทศไทย
Tottenham Hotspur lineup today. Number 1,
สเปอร์เพิ่งตกรอบครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับหลังจากพ่ายอาร์เบไลป์ซิกไป
Hugo Lloris. Number 4, Toby Alderweireld.
3-0 ครับนัดที่
Number 5, Jan Vertonghen.
2 ส่วนแมนยูครับมีเกมยูฟ่ายูโรปาลีกกับ LASK Linz ครับ
Number 8, Harry Winks. Number 11,
คืนวันนี้นะครับ
Erik Lamela.
ยังไม่ทราบผล
Number 20, Dele Alli.
นี่เป็นรายชื่อของสเปอร์ครับไม่มีซอนฮึงมินไม่มี
And number 27,
แฮร์รี่เคนครับ โอ้โห
Lucas.
หน้าเป้าเป็นลูคัสมูล่าครับหน้าต่ำแมนเดเลลีสตีเฟนเบิร์กไวลิลาเมล่าครับแนวลุก ส่วนแมนยู มาในระบบ 3-5-2 ดินเลิฟแม็กไกวลูกชอครับ ตรงกลางมีวันบิสกาเฟร็ดเฟอร์นันเดสมาติสครับแบนนอนวิลเลียมหน้าคู่วันนี้เป็นโอดิอิกาโลกจับคู่กับองเทนิมาเซียลครับผู้รักษาประตูเป็นเดเคอา แผนนี้ชนะซิตี้มาแล้วครับ2-0 นัดแรกที่เจอกันครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูชนะไปได้2-1ครับ4 นัดหลังสุดที่เจอกันในแมนยูชนะถึง3ครั้งครับสเปอร์ชนะไปครั้งเดียว แมนยูตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับมี45คะแนนตามหลังเชลซี3คะแนน เพื่อไปลุ้นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ส่วนสเปอร์อันดับที่8มี41คะแนน ก็ยังมีลุ้นเล็กๆครับ เกมเริ่มแล้วนะครับสเปอร์เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน โลเซลโซ เล่นกับเดเลอาลี โลเซลโซมาทางขวาครับลาเมล่า โลเซลโซ ตัวบังอยู่ยังไปได้บอลออกครับ มาติสครับให้กับมาซิยาลเอาตัวบังวนกลับไปที่เนเมนยามาติส เปลี่ยนมาทางขวานู่นเลยครับลินเดเลฟ เฟร็ด วานบิซาก้าหมุนหนึ่งรอบแล้วเลี้ยงขึ้นมา ไปต่อครับโอ้โหแต่หลบลูกนี้สวยแล้วขึ้นมาทางขวาวานบิซาก้าได้เปิดไหมตรงกลางกับตัวยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับมาซิยาล จังหวะนี้รีบไปหน่อยครับ ดูครับโอ้โหด้านหลังมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส มีอีกาโลครับมาซิยาลเลือกยิงเอง ฟอร์มช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแมนยูดูดีกว่าสเปอร์ครับ ถึงแม้ไปเยือน ไม่น่าจะแพ้ครับชั่วโมงนี้ เฟอร์นันเดส อิกาโลให้กับมาซิเอลแล้วเข้าขวาปั่น โอ้ล้ำหน้าไปก่อนครับมา นิดเดียวครับอิกาโลดูครับโอ้โหมาซิเอลถลำไป วิลเลียนมีการล้ำหน้าด้วยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะเล่นบอลนะครับ ดูครับสเปอร์วันนี้จะมา ต้านแมนยูไหวไหมครับ โชเซ่ มูรินโญ่ ลุคชอเข้ากลางมาที่เฟร์นันเดสบรูโน่มาที่กับมาซิยาล เลี้ยงอยู่ครับไปทางขวาเฟร็ด พยายามคลองบอลครับดึงผู้เล่นสเปอร์ให้ขึ้นมาไล่ครับแล้วเปิดยาวจังหวะนี้เสียบอลแล้วครับแมนยู เดลลี แวนตองเกนครับ ให้กับสตีเฟนเบิร์กไว อีกาโลสกัดออกข้างไป ทูบี้เดเวลเลครับ ให้กับเดลี่วิงส์ เดลี่ อาลีต่อมาที่ลูคัสบูล่าไปทางซ้ายสตีเฟนเบิร์กไวเจอกับวันบิซาก้ายัง ผ่านไหมไม่ผ่านครับ ไอ้แมงมุมเราก็ ช่วงนี้ฟอร์มยอดเยี่ยม อีกาโลแล้วแมนยูขึ้นมาทางขวาเอาแล้วครับโอ้โหแล้วด้านในมาเซียว่างอยู่ล้ำหน้าบูโน่เฟร์นันเดส เปิดจังหวะ2แล้วโอ้โหไปชกไว้ได้ฮูโกโยลิสมาเกือบถึงหัวมาเซียครับโอ้โห ลูกครอสเข้าไปของบูโน่เฟร์นันเดสนี่ถือว่าอันตรายเลยเนี่ยจังหวะเปิดเข้าไป ฮูโกโยลิสออกมาชกไว้ได้ครับ บอลยังอยู่ที่สตีเฟนเบิร์กไว เหลียงตัดเข้ามาด้านใน ยังไม่ให้เลี้ยงมาต่อเจอวันบิสคาจิ้งมาแต่บอลยังได้อยู่สเปอร์ ซาดูเลีย เข้าสายหยอดเข้าไปตรงนี้ ต้องเคลียร์ออกบูโน่เฟร์นันเดส แล้วไปโดนสเปอร์ออกครับเป็นตั้งเตะ อ๋อเป็นเตะมุมครับโอ้โหขอโทษทีครับ เห็นแวบๆว่ามันไปโดน สตีเฟนเบิร์กไว โลเซโซครับจะเป็นคนเตะมุม เปิดโด่งมากลางประตูได้มงด้วยครับโอ้บอลยังเป็นของแมนยู ลินเดเลิฟหวดออกมา เก็บได้ครับสเปอร์แฮร์รี่วิงส์วิ่งเข้าไปสเปอร์เริ่มตั้งเกมได้นะครับ สตีเฟนเบิร์กไว กาชากไปได้โอ้โหคราวนี้หลบวานบิสก้าไป ให้ลูคัสบูล่า หันหน้ามาก็เจอแม็กไกว เฟรดแทงต่อให้กับบรูโน่เฟร์นันเดส ขวาวิ่งไปแล้วครับแอนโทนีมาซิยาล ยังให้ไม่ได้แวนโทเกนมาบล็อกไว้ คู่นี้ต้องบอกว่าทันกันครับ สเปอร์ก็อาจจะเป็นรอง อยู่พอสมควรก็ไม่มีซอนฮึงมินไม่มีแฮร์รี่เคน เฟรดเข้ามาปั๊มจังหวะนี้เดเล่เลยเอาตัวรอดไปได้ครับหนีออกมา เลี้ยงหนีออกมาแล้วจ่ายต่อตรงนี้ลูคัสมูล่าเจอกับลีเดอร์เปิดเข้ามาโอ้โหเข้ามือเดเกีย
It's the goalkeeper's ball.
ยังไม่ถนัดครับผ่านไป27นาทีครับยัง 0-0 แมนยูไปเยือนสเปอร์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โรเซโซให้กับเดเลลี
Good play from Tottenham.
เดเลลีโยกออกซ้ายเจอเฟรดไม่ได้ครับโอ้ โห
Get the ball back here.
บรูโน่ เฟอร์นันเดส พยายามจะแตะหลบแฮร์รี่วิงส์ไม่ผ่าน เฟรดครับออกไปทางขวา
Bissaka.
บอลอยู่ที่อีกาโล โยกออกขวาไม่ผ่านเหมือนกันโอ้โหโดน แล้วพยายามจะบอกว่าฟาวล์นะครับแต่ไม่ได้กรรมการปล่อยให้เล่นต่อแล้วสเปอร์ขึ้นมาทางขวาครับซาดูเดีย เอาบอลลงได้ โรเซโซจ่ายหล้นเกินไปแล้วครับวิลเลียม วันนี้เพิ่งเห็นนะครับโอ้ทำชิ่ง 1-2 กับมาเซียล เลี้ยงไปทางขวา ยังไม่ให้ล็อกเข้าซ้ายโดนแย่งมาแล้วครับแฮร์รี่วิงส์ โรเซโซมองขึ้นมาที่เอริกลาเมล่าขึ้นเก็บหลังมา เรียเข้ากลางไปครับโรเซโซเอ้ามา วิลเลียมยังจิ้มออกข้างไป
Result is going to be a throw.
5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของสเปอร์นี่แพ้ไปถึง3นัดครับ แล้วก็เสมอ2ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ5นัดหลังสุด ส่วนแมนยูนั้นชนะถึง4นัดเสมอ1ไม่แพ้ใครครับ ฟอร์มต้องบอกว่ากำลังจี๊ดจ๊าดครับแล้วดูขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ผ่านแวนตองเกนตัดบอลไปได้เอาละครับวานบิสก้าเสียตำแหน่ง ขึ้นมาแวนตองเกนแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้ามากลางประตูมงออกมาครับแมนยูบอลอยู่ที่วิลเลียม ดึงเกมช้านิดนึงครับผ่านไป41นาทียัง 0-0 โอ้โหต้องบอกว่า ยังสูสีครับ ครึ่งหลังน่าจะมีสกอร์ เบิร์กไวเลี้ยงตัดเข้ามาจีจ้าทีเดียวครับเดเลลี ดึงจังหวะแล้วเติมขึ้นมาไม่ล้ำหน้าโอ้โหพยายามจะโอ้ล้ำหน้าครับมา นึกว่าจะไม่ล้ำหน้าสตีเฟนเบิร์กไว ขึ้นมาช็อตนี้ได้สวยครับนำชิงแล้วหลุดขึ้นมา
As you can see from this angle,
เเดเคอาเปิดยาว โอ้บัมไปทำมานี่สเปอร์สู้กับแมนยูได้สูสีเลย ครับตอนนี้ไม่เป็น
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
รองครับ ลูคัสมูล่าจ่าย ติดแม็กไกวเอเลียงลาเมล่าไหลต่อเดเล่เลยยิงติดวันพิซากา มาติดมงต่อมาเซียล ยังตัดไปได้ครับสเปอร์โลเซโซมาทางขวา แล้วจบเกมครึ่งแรกครับยังเสมอกันอยู่ครับ0-0สเปอร์กับแมนยูไนเต็ดครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Sometimes just say, just get us level at half time.
เดี๋ยวเราไปชมครึ่งหลังกันต่อครับ
And setting the ball rolling
กลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับแมนยูกับสเปอร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่30แล้วนะครับ จบนัดนี้ก็จะเหลือแค่8นัดเท่านั้น บอลอยู่ที่ เป็นของแมนยูครับเฟร็ด วานบิซาก้าแปะต่อมาที่บรูโน่ ฟ r นนันเดส
Be the most entertaining.
มาเซียล
It's been very
มาติสเลี้ยงขึ้นมา
stats.
โอ้ไปเข้าทางฮาริวิงส์
Will we get to see some
แต่ต่อให้ลาเมล่าเปลี่ยนมาทางซ้ายสตีเฟนเบิร์กไวบอลลงครับ โยก เจอกันบ่อยครับกับวานบิซาก้า เฟ
Ighalo.
ร็ดมาทางขวาวานบิซาก้าเติมมาแล้วครับ วานบิซาก้าแตะบอลกระชากขึ้นมาแล้วเปิดไปเสาสองขึ้นมาของเรียบร้อยครับโอเดดิกาโล1-0โอ้โหลูกนี้ขึ้นเทคคนเดียวครับโอเดดิกาโล ยิงอีกแล้วครับ นี่ครับศูนย์หน้าตัวใหม่ครับโอ้โห แล้วต้องชมคนเปิดครับ วานบิซาก้ากระชากขึ้นมาดูครับโอ้โหแล้วเปิดได้แม่นยำแล้วดูโอเดดิกาโลครับตำแหน่งหนีหาที่ว่างครับแล้วขึ้นโขกคนเดียวครับ1-0แมนยูขึ้นนำไปแล้วครับ หมดสิทธิ์ครับอูโกโยลิส ดูเร็วนี่ตามประกบไม่ทันครับมองแต่บอล แมนยูได้ประตูเร็วครับครึ่งหลังเปิดมาไม่กี่นาทีครับนาทีที่52นำไปแล้ว 1-0
Marvellous for Manchester United. They are in front.
Goal for Manchester United,
เอาละครับเกมน่าจะเข้มข้นขึ้นครับ
number 25, Didier Ighalo.
สตีเฟนเบิร์กไว แต่หนีบรูโน่ ฟ ร์นันเดสไปได้มาเองครับ
The ball forward.
ด้านใน ประสิทธิภาพแนวรุกของสเปอร์นี่ดูอ่อนลงไปเลยนะครับลูคัสมูล่า นี่ไม่ผ่านลินเดเลิฟ ไม่มีซอนฮึงมินกับแฮร์รี่เคน ไม่มีตัวจบสกอร์แล้วครับ วานบิสก้าจ่ายเข้าไปโอ้โหติดสตีเวนเบิร์กไวตัดบอลได้ให้กับลูคัสมูล่า ย้อนกลับหลังมา แฮร์รี่วิงส์เลี้ยงจี้เข้าไป ลูคัสแล้วเดเล่ลียิงแป๊กครับโอ้โห ซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้ แฮร์รี่วิงส์ยังมงไว้ได้ ประมาทไม่ได้ครับสเปอร์ โลเซลโซ แฮร์รี่วิงส์ แตะต่อให้กับโลเซลโซไปที่เดเลลีลูคัสมูล่าได้ยิงครับลูกนี้เข้าซอเดเคอามาเอาแล้วครับสเปอร์ เริ่มอยู่ไม่ได้เหมือนกัน เปิดบอลยาวออกมาก็เป็นสเปอร์ครับที่ตัดบอลไป
They'll be avoided by
โลเซลโซเปลี่ยนไปทางขวาซาร์อุริเยอร์ แฮร์รี่วิงส์
Substitution is Manchester United to make.
สเปอร์ต้องเปิดเกมบุกแรกแล้วครับตอนนี้โดน นำอยู่ 1-0 เดเล่ลีออกไปทางขวา
They've spread it
แซดอุริเยอร์
Try
แซดเจอกับวิลเลียมหลบมาแล้วลาเมล่าตะกระชากไป
cross.
โยนมาตรงนี้ได้โขกไหมมาบอลอยู่ที่โลเซโซครับเจอพัวพันอยู่แล้ว โอ้โหไปฟาวครับสเปอร์ ซาชิยงครับลงมาแทนสตีเฟนเบิร์กไว สกอตแม็กโทมิเน่ครับ ลงมาแทนเฟร็ด สตีเฟนเบิร์กไวนี่กำลังจี้จ๊าดเลยนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกครับ เดเล่ลีแต่หนีมา อาลี สายมาแล้วครับซาจิยง ตบกลับมาแล้วยิงครับโอ้บอลไม่ตรงกรอบ
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch,
โอ้สเปอร์เริ่มมาเป็นชุด เหมือนกันครับฮาริวิง
number 8,
ครับถูกถอดออกส่งเอริกได
Harry Winks.
เออร์ลงมา
Coming onto the pitch, number 15, Eric Dier.
มูรินโญ่เริ่มอยู่ไม่ได้ครับมีการปรับแผน เขาน่าจะล้ำหน้าครับจังหวะเมื่อสักครู่ เดี๋ยวครับเปิดยาวก็ไม่ดีครับโอ้แมนยูเก็บบอลไม่ได้ครับช่วงนี้
See the manager down there.
หลังจากได้ประตูนำนี่ เป็นสเปอร์ที่ครองบอลบุกใส่แมนยูครับ ทำชิงหลุดขึ้นมาอีกแล้วครับเดเลอาลีถึงเส้นหลังเจอปั๊มจังหวะนี้แม็กไกว น่าจะเป็นเตะมุมของสเปอร์ อย่าลืมชมการแข่งขันจริงกันนะคู่นี้เตะกันวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ เล่นที่บ้านของสเปอร์ หยอดมาตรงนี้วิลเลียมเตะแป๊กครับมาแล้วโอ้โหโอ้โหอะไรกันครับแมนยู โอ้โหวานบิซาก้าครับแต่ต่อให้เดกาที่ล้มอยู่ครับ
Spurs sidelines.
แต่โชคดีครับบอล ไปเข้าทางแมนยูครับไม่ได้ไปทางสเปอร์ แมนยูเล่นจังหวะเมื่อสักครู่เลยผมงงเลยครับ เฟร์นันเดสยกขึ้นมาจะให้วานบิซาก้าสเปอร์ตัดได้อีกแล้วครับตรงกลางตอนนี้เป็นของสเปอร์เดเลลีให้กับลูคัสมูล่าต่อให้โลเซลโซขวามี โลเซลโซยังไม่ให้ไปเองครับกระชากหนีมาติดไปแล้วยังไงยังไม่เปิดครับเข้ามาโบไปแม็กไกว วิลเลียมเก็บได้โอ้โหนี่วิลเลียมนี่เงียบเลยครับ ยืนริมเส้นทางฝั่งซ้ายเป็นวิงแบ็คครับ แม็กไกวโยนเปิดยาวขึ้นมาจะให้กับวานบิซาก้า โอ้เติมสูงเลยครับวานบิซาก้า นี่ก็วิ่งกลับไปแล้ว โลเซโซออกไปทางขวาซาร์เรีย แซดเข้ามาที่โลเซโซ แตะหลบไปได้ด้วยครับลาเมล่าแล้วมาแล้วครับเลี้ยงจี้เขาเขตโทษเปิดตรงนี้แล้วยิงโอ้โหไม่ดีครับลูคัสมูล่า โอ้น่าจะโดนแมนยูก็เป็นเตะมุมหรือเปล่า ต้องเกียนดอมเบลเล่ครับลงมาแทน ไม่ได้เตะมุมครับ ลงมาแทนโลเซลโซครับ
On the clock, 8 more minutes.
82 นาทีช่วงท้ายเกมนะครับแมนยูยังนำอยู่ 1-0 เดมิยามาติสให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสมาทางซ้ายเป็นนอวิลเลียมครับมาซิอัลขึ้นกลับมา แม็กโทมิเน่ ให้มาทางขวาวานบิสกาเข้าด้านในไปอีกาโลทำชิ่ง 1-2 มาซิอัลย้อนหลังนิดนึงครับโดนจิ้ม เดเบเล่ เลี้ยงขึ้นมาโอ้โหยังแรงยังมีครับแรงยังมีเจอกับลูกชอ โดนดีเลย์ไว้นิดนึง กระชากไปได้ด้วยครับโอ้โห แล้วเปิดเข้ามาลินเดเลฟมง แถว2แถว2แถว2เป็นสเปอร์ครับ เฮลิกไดเออร์ เธอเข้ากลางไปโอ้ยแล้วลูคัสมูล่าได้ยิงติดเซฟโอปัดออกไปเดคาได้ยิงจ่อๆเลยครับลูคัสมูล่าโอ้สเปอร์ไม่ได้ประตูตีเสมอครับจังหวะนี้ดูครับโอ้โหเดเลลีแปะต่อ โอ้โหเลือกมุมยิงได้เลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ วานบิซาก้าถูกถอดออกครับส่งเดนเจลงไปสเปอร์เตะมุมเปิดมาด้านนอกบูโน่ เฟร์นันเดสเคลียร์ออกมา
Possibility.
เดวิตันซานเชสครับโยนกลับเข้ามาก็ติดแมนยูเบรนวิลเลียมเจอไม่ผ่านเลยมาล่าแย่งไป ช่วงท้ายเกมสเปอร์บี้
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
หนักเลยครับทดเวลาบาดเจ็บ 3 นาที
Be seen from
สเปอร์จะได้ประตูตีเสมอตอนนี้แมนยูก็เน้นรับแล้วครับเดเลลีออกมาทางซ้ายไดเออร์กลับไปที่เดเลลีออกไปทางขวา ลาเมล่ายังไม่เปิด โยนเข้ามาโมงออกไปลินเดเลฟ เก็บได้ครับอีกาโล ดึงช้ารอเพื่อนนิดนึง แล้วจบเกมครับ เป็นแมนยูไนเต็ดครับบุกมาชนะสเปอร์ไป1-0ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 30 นะครับ นี่เป็นแมตช์จำลองการแข่งขันก่อนการแข่งขันจริงจะเริ่มขึ้นนะครับ ติดตามชมการแข่งขันจริงกันได้นะครับคืนวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ วันนี้ Goal of Game หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คาสิโนออนไลน์ค่าคอมโอนไวสมัครง่ายๆ เออ คือยูฟ่ายูฟ่าแต่รวดเร็วทันใจระบบออโต้ใจจริงใจไว